คว้าไมค์มาโชว์
คุณผู้ชมครับและนี่คือวันสุดท้ายนะครับสำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของซีซั่นที่ 3 ปีที่ 2 ของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับตลอดระยะเวลาเกือบ2เดือนที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมได้เห็นพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปทั้งรูปร่างที่แบบว่าดูดีขึ้นสวยขึ้นนะครับที่สำคัญครับนะฮะหน้าตาของพวกเธอเนี่ยก็สวยขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าผ่านการดูแลนะครับจากพี่ๆของ U Star นะครับแล้วก็ทรงผมจากเกวดีแกนดีนี่นะครับรวมถึงการพัฒนาบุคลิกภาพนะครับที่สำคัญนะครับหลักๆ คือเสียงร้องที่ดีขึ้นกว่าการแข่งขันในรอบคัดเลือกอย่างแน่นอน ครบทั้ง 5 คนนะครับ 4 วันที่ผ่านมาครับเราเจอกับ 4 สาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้วันสุดท้ายครับก่อนที่เราจะมีการประกาศผลกันในช่วงท้ายนะครับนะฮะแน่นอนครับว่าขาดคนนี้ไม่ได้เราต้องมาฟังผู้แข่งขันคนสุดท้ายของเรากันก่อนนะครับซึ่งเธอพร้อมอยู่ตอนนี้แล้วครับน้องซิน KM5 ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องซินนะฮะโอ้พอเปลี่ยนทรงเผ้าทรงผมใหม่ พี่การจำซินวันที่มาคัดเลือกรอบ 10 ให้เหลือ 5 ได้เปลี่ยนไปเยอะเลยทีเดียว ถูกอกถูกใจกับผมทรงนี้ไหมฮะ
ถูกใจค่ะ น่ารักดี
แล้ววันที่ไปเก็บไว้ดีกันดีนี่ไปทำอะไรบ้าง
<laughs> ค่ะ ก็ได้เปลี่ยนสีผมค่ะ แล้วก็ทำไฮไลท์ แล้วก็ซอยผมให้สั้นลง
อ๋อปกติผมยาวกว่านี้
ใช่ค่ะ
นะฮะเวลาที่ตัวเองแบบว่าส่องกระจกแล้วตัวเองดูสวยขึ้นเนี่ยมันมีผลมากกับการร้องเพลงที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจในการร้องเพลงมากขึ้น
ก็ถ้าเราสวยเราก็มั่นใจค่ะ
<laughs> นะฮะอย่างนี้ใช้ได้เลยวันนี้ได้โจทย์เพลงของพี่ตั๊กแตนชลดา
<laughs> ใช่ค่ะ
ชื่อเพลง
สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงเสียใจค่ะ
สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงเสียใจ น้องซินเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ
สาเหตุของการเสียใจของน้องซินคืออะไร
ก็ถ้าอยากรู้ก็ต้องฟังเพลงนี้ค่ะ
<laughs> พูดแบบนี้นี่มันเป็นการเชิญชวนอย่างแบบว่าทางอ้อมเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณที่เป็นสาวๆคุณที่เป็นผู้หญิงที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้นะครับลองฟังดูครับว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณนั้นเสียใจแล้วตรงกับตัวคุณหรือไม่ส่วนคนที่เป็นผู้ชายนะครับถ้าหากว่ารู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้สาวๆนั้นเสียใจก็อย่าได้ทำนะครับนี่คือน้องซิน KM5 กับเพลงนี้ครับสาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงเสียใจครับ
เป็นเพียงผู้หญิงเลยต้องถูกทำร้ายด้วยหัวใจคนไม่ซื่อ กำความเลวของเธออยู่ในมือแต่จะมีใครรับฟัง เจ็บเพราะโดนเธอเอาเปรียบไม่พอเจ็บต่อจากคำคนรอบข้างเสียเพื่อนเสียใจเสียไปทุกอย่างเพราะคนเห็นแก่ตัวหลอกกัน สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงอย่างเราเสียใจ ก็คือผู้ชายที่เห็นแก่ได้คนนั้น ตีหน้าสื่อหลอกแฟนแล้วแอบอ้อมแขนมากอดชาวบ้านผู้หญิงสองคนเสียใจพร้อมกันแต่ผู้ชายคนนั้น ยังลอยนวล เจ็บคราวนี้เขียนลงใจจดจำกรรมที่ฉันรับสมควรแต่ผู้ร้ายคนที่ยังลอยนวลใครจะช่วยฉันประนามฉันไม่เคยคิดจะแย่งแฟนใครแต่ที่ใจข้ามเขตห่วงห้ามเพราะคนหลายใจหลอกให้เชื่อคำใช้ความเห็นแก่ตัวตบตากัน สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงอย่างเราเสียใจ ก็คือผู้ชายที่เห็นแก่ได้คนนั้น ตีหน้าสื่อหลอกแฟนแล้วแอบอ้อมแขนมากอดชาวบ้านผู้หญิงสองคนเสียใจพร้อมกันแต่ผู้ชายคนนั้น ยังลอยนวล คนที่ฉันเพลอทำร้ายใจอยากให้เราฟังเรื่องราวฟังจบแล้วก็ขอให้เราช่วยเข้าใจกัน สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงอย่างเราเสียใจ ก็คือผู้ชายที่เห็นแก่ได้คนนั้น ตีหน้าสื่อหลอกแฟนแล้วแอบอ้อมแขนมากอดชาวบ้านผู้หญิงสองคนเสียใจพร้อมกันแต่ผู้ชายคนนั้น ยังลอยนวล ผู้ร้ายตัวจริง ยังลอยนวล
ขอบคุณค่ะ
น้องซิน KM5 นะครับสาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงเสียใจนะฮะอย่าปล่อยให้ผู้ชายลอยนวล
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าผู้ชายที่แบบว่าหลอกลวงทำหน้าซื่อตีสองหน้าควงจับปลาสองมือแบบนี้
<laughs> สมควรตายค่ะ
เนี่ยคุณผู้หญิงทางบ้านที่ดูอยู่หลายคนคงจะเห็นด้วยเลยนะฮะถ้าหากว่าเคยเจอประสบการณ์แบบนี้นะครับเพลงนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเพลงของตั๊กแตนชลดาครับที่จะไปอยู่ในใจของผู้หญิงที่กำลังเจ็บช้ำเพราะว่าเจอผู้ชายแบบนี้รู้สาเหตุแล้วนะครับส่วนคุณผู้ชายที่ทำแบบนี้อยู่อย่าคิดว่าผู้หญิงเขาไม่รู้นะ
ใช่
นะฮะเดี๋ยวนี้บอกว่าจับได้อยู่แล้ว
ผู้หญิงเก่ง
เคยจับได้ไหม
ไม่เคย
<laughs> นะฮะนี่คือคนสุดท้ายของเรานะครับคุณผู้ชมครับนะฮะผ่านไป 5 คนครบเรียบร้อยครับสำหรับการแข่งขันในซีซั่นที่อีกหนึ่งรางวัลสำคัญครับรางวัลที่คุณผู้ชมทางบ้านนะครับเป็นคนตัดสินนะครับนั่นคือคุณผู้ชมที่ส่งคะแนนโหวตเข้ามาเชียร์ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง 5 คนในซีซั่นที่3นะครับก่อนจะถึงการประกาศผลรางวัลใหญ่นะครับนะฮะนั่นคือรางวัลแชมป์ประจำซีซั่นต้องมาถึงรางวัล Popular Vote กันก่อนนะครับและตลอดระยะเวลานะครับตั้งแต่เราเริ่มเปิดโหวตจนกระทั่งปิดโหวตนะครับคนที่มีคะแนนโหวตสูงสุดและได้รับรางวัล Popular Vote ได้แก่ KM5 ครับน้องซินครับ เอาชนะใจคนดูจากทางบ้านนะครับคะแนนโหวตนำลิ่วมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็ขอให้ รักษาความน่ารักอย่างนี้เป็นขวัญใจคนดูตลอดไปนะครับนะฮะถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับพร้อมกับเงินรางวัลนะครับจากทางรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์มูลค่า 5,000 บาทนะครับเป็นของน้องซิน KM5 นะครับต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์หนึ่งรองเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมอบรางวัล Popular Vote ครับ